อย่าเพิ่งทำท่าบริหารแก้การปวดเข่าเข่าเสื่อมถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้หลายๆคนวันนี้หมอซันเจอคนไข้ครับคือทำท่าบริหารแบบนี้บอกว่าหมอซันทำงี้ฮะ ลองทำดูนะฮะ หมายถึงว่าเก่งๆตรงนี้ฮะแล้วบอกว่าจะช่วยให้กล้ามเนื้อต้นขาคุณแข็งแรงหมอซันบอกเลยว่าถูกต้องฮะ มันรู้สึกว่าตึงหนักเพราะหลักการคือถ้ากล้ามเนื้อต้นขาคุณแข็งแรงหรือ quadriceps ของคุณแข็งแรงอาการน้ำหนักที่เข่าคุณก็จะน้อยลงคุณก็จะปวดน้อยลงแต่คำถามท่านี้มันยากไหมฮะมันคล้ายๆ squat ถูกไหมลองทำแล้วเป็นไงฮะเมื่อยไหมฮะ เห็นไหมมันจะรู้สึกเมื่อยๆหนักๆแต่วิธีง่ายที่สุดครับลองอย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ฮะแล้วก็เหยียดขามาอย่างนี้ บางคนบอกสองข้างผมบอกข้างเดียวก่อนเทียมทีละข้างไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณลองดูตัวนี้ฮะลูกสะบ้าครับมันจะเกิดการเคลื่อนกันถูกไหมทำให้ปัญหาลูกสะบ้าอักเสบเอ็นสะบ้าอักเสบลำบากอีกก็แค่นี้มาฮะ แล้วแค่นี้ฮะไม่ให้สูงอย่างนี้ด้วยฮะอย่างนี้ก็ไม่ได้ฮะอันนี้สูงไปฮะแล้วคุณจะตึงเอ็นหลังเข่าอันนี้ก็ไม่ดีฮะหลักการคือต้องพอดึงพอดีแค่นี้ฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่นี้ฮะแล้วกล้ามเนื้อตัวนี้คุณแข็งแรงเมื่อกล้ามเนื้อคุณแข็งแรงแล้วคราวนี้ละน้ำหนักจะลงที่เข่าคุณน้อยลงนี่คือสิ่งที่หมอซันให้คุณแม่ทำเดี๋ยวคุณดูคลิปขอคลิปทีมงานด้วยนะว่าตอนนี้คุณแม่ถึงขนาดใส่น้ำหนักแล้วนะฮะแล้วตอนนี้แม่ก็ไม่มีการปวดเข่าแล้วโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด save กันไปเลยนะครับแล้ววันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ